I try my best to get their attention.
เมื่อเปิด
แต่ว่าใน วันเกิดนะคะ ในวันคล้ายวันเกิดเนี่ย นักศึกษาสามารถยืมไม่นับรวมเล่มนวนิยายนะคะ ยืมสู่นี้ก็จะมีเลขเลขหนังสือไม่ ไม่ซ้ำกันนะคะ ก็จะสะดวกนะส่วนอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ บรรทัดอีกบรรทัดหนึ่งก็จะเป็นเลขหนังสือเลข
Now the old king said, long live the king. One minute I held the key next to
ไปดูนะ